ปิดท้ายกันนิดนึงยังพอมีเวลาครับ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนดีกว่าครับ Night at the Museum Festival 2024 รายละเอียดเป็นยังไงฮะเรื่องนี้
เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเชิญชวนกันไปเลยไปเปิดประสบการณ์
ครับ
การท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนใช่ว่าจะมีง่ายๆนะปกติพิพิ่ธภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะเปิดเฉพาะกลางวัน
โอ้ยสวยจัง ใช กลางวัน
นะครับแต่อันนี้คือเปิดให้กลางคืนเลยนะครับรวมถึงมีการให้ทุกคนเนี่ยไปดูมุมมองใหม่ๆที่ซ่อนใน 53 พิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับใครอยู่ที่ไหนไปกันได้ที่นั่นเลยนะครับพร้อมกับกิจกรรมสนุกสนานมากมายตลอดเดือนนี้นะครับทั้งมีเวทีพูดคุยแบบเจาะลึกใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับของเก่าหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานก็แล้วแต่ว่าพิพิธภัณฑ์ไหนเนี่ยจะเด่นเรื่องอะไรนะครับอันนี้เขาจะมีการถ่ายทอดเรื่องราวพูดคุยกันเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีการแสดงสุดอลังการในบรรยากาศพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนเนี่ยมันสวยมาก
ครับ ครับ สวยมากจริงๆแสงสีเสียง
หลายต่อหลายที่อาจจะเคยไปแค่กลางวันถูกไหม
ต้องไปกลางคืนนะฮะแล้วก็ยังมีการแสดงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยใน VTR ก็คือแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการมีการออกร้านด้วยเนาะ
ถูกต้อง ครับ
ใครหิวนะฮะก็แวะไปชมไปชิมกันได้เลย มีตลาดกลางคืนครับอัดแน่นไปด้วยสินค้าแล้วก็ร้านค้าต่างๆอีกมากมาย รวมถึงการที่เราจะได้ไปชิมถ่ายรูปสายคอนเทนต์
ดู
แวะไปทำคอนเทนต์ได้เลย แล้วก็ไลฟ์แชร์กันให้เต็มที่
ใช่แล้วนะครับงานนี้ก็มีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับจนถึง
เริ่มเมื่อไหร่
29 ธันวาคม 2567 นะครับอยากจะรู้ว่าพิพิธภัณฑ์ไหนมีกิจกรรมอะไรมีรูปแบบอย่างไรเข้าไปดูได้เลยที่ Facebook ของ Museum Thailand นั่นเองนะครับ 53 พิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศเขาจัดงานกลางคืนให้กับพวกเราได้เที่ยวกันช่วงธันวาคมนี้นะครับ
ใช่ นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่หลายคนบอกมีความสุขที่สุด
ใช่ครับ
ในช่วงปลายปีแบบนี้นะฮะสถานที่ต่างๆก็จัดงานจัดกิจกรรมเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเนาะ
ถูกต้อง
กระตุ้นผู้ประกอบการด้วยพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับเรียกว่าบรรยากาศเอื้ออำนวยให้เราได้ออกไปสัมผัสบรรยากาศลมเย็นๆนี่
ครับ ถูกต้องนะครับก็มีหลากหลายพื้นที่นะครับใครจะเที่ยวธรรมชาติก็มีแล้วนะครับ156
ครับ มี
เส้นทางนะครับเที่ยวบุญงานกาชาดนะครับเที่ยวบุญออนไลน์ช็อปออนไลน์ก็ได้หรือจะไปพิพิธภัณฑ์นี่วันนี้มากันเต็มอิ่มครบรถเลย
ครับ ใช่แล้วเรียกว่าสายช็อปสายชิมสายคอนเทนต์ต่างๆนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะรายละเอียดทั้งหมดของเราเนี่ยก็สามารถที่จะไปเกาะติดแล้วก็เลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้นะฮะเพื่อให้คุณผู้ชมได้เที่ยวอย่างมีความสุขฝากเน้นย้ำนิดนึงเที่ยวสนุกแล้วก็ต้องเที่ยวด้วยความปลอดภัยด้วย
ถูกต้องนะครับเมาไม่ขับดื่มไม่ขับนะอันนี้คือเน้นย้ำกันเราไม่จำเป็นต้องมาสร้างสถิติใหม่ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะ
ใช่ครับ ครับ
ต้องดูแลตัวเองกันนะครับย้ำไว้เสมอว่าดื่มไม่ขับเมาไม่ขับนะครับ
ใช่แล้วครับก็กลับมาติดตามนะฮะรายการที่จะยกระดับชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยให้ดีขึ้นนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ 10:05 น.จนถึง 11:00 น.ส่วนวันเสาร์อาทิตย์
ถูกต้อง
มีอะไรบ้างฮะเสาร์อาทิตย์ของคุณบิน
เสาร์อาทิตย์ก็ฝากไว้เลยนะครับ Better Future Better Future เหมือนกันกับคุณหมอพรเทพนะครับก็เรื่องราวสุขภาพทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ เวลาหมดแล้วครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกลับมาติดตามกันได้ใหม่คราวหน้าขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ